โอ้ จานชาย
ครับ
มาทำอะไร
นี่เหลาดูเหลาเปลี่ยนบูท
โอ้ บูทอะไร
บูท มันหลวมมั้ง
บูทหลวม ซ่อมรถให้หน่อยไป
ทำรถอะไร เอาก็
วางไหม
ช่างเก่งเดี๋ยวช่างเก่งมาทำให้
ช่างเก่งไม่รู้ไปไหนอ่ะ
นู่น ทำเออยู่หน้าบ้าน
นี่
ครับ
อืม
แต่ว่าไม่ได้แวะหน้าบ้านเข้ามาก็ดังเลย
อืม
<laughs> ดูคลิปมาก็เข้ามาก็ดังเลยเหรอ
เอา เอาตอนแรกไม่ได้เปลี่ยนวะ
นู่นเขาทำอีกคันหนึ่ง
อ๋ออันนี้อีกคันหนึ่งใช่ไหม
อันนี้อีกคันหนึ่งครับ
อ๋อ เป่าออกนี่
เอาแล้วถ้าไม่เป่าตีไงออก <laughs> เอาแก๊สเป่าไม่เอาปากเป่า
อ๋อ
เอ๊
<laughs> เสร็จแล้วฟันนี่ ไหน พี่ซื้อน็อตมาแล้วเด็ มาใส่รูนี่วะเรา ฮะ
ครับ
น็อตอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันจะใส่
พี่ซื้อมาห้าตัวนะ
น่าใส่รู้นี่แหละ
ใช่ไหม
ครับ
อืม
ใส่สำรองบ่
เออเราเราเราระวัง
ระวัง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  โอ้
เป็นตาก็ไม่มีดูดิโอ้โห โอ้ โหไฟแลบเลยโอ้เรา อันตรายเรา โอ้ แว่นก็ไม่ใส่นะเราเนาะ มันโดนจาระบีหรือเปล่ามันกระเด็นนะ
มันจาระบี
ฮะ
จาระบี
โอ้โหระเบิดตุ้มตามเลยครับ อืม อันตรายนะนี่ โอ้
มังกรพ่นไฟ
มังกรพ่นไฟ เปลี่ยนบูทเดียวอ่ะ
เปลี่ยนสอง
สองข้าง
เดี๋ยวรอช่างเก่งก่อนช่างเก่งมัวแต่ไปทำ แคมรี่อยู่ผม ไป เปลี่ยนผ้าเบรกมาแล้วเมื่อกี้
มีพาเบรก
อืม
เขาจะย้ำ
ฮะ
เขาจะย้ำอยู่
ย้ำเหรอ
ย้ำเอาเถอะ
ก็มีแต่เจียออกดิ
ก็เจียออกแล้ว
ตอกออก ตอกออกเนี่ย
นั่นแหละก็ซื้อผ้าเบรกมาเดี๋ยวก็ทำมันมีตัวนั่นมาตี
อืม
ใส่
ก็ตีย้ำเอา
นั่นแหละ
โอ้ เกลี้ยงเลยว่ะดู อันนี้เขาเรียกหมดไหมเนี่ย
ไหน
เนี่ยเขาเรียกว่าหมดไหม
หมดเลยเนาะจนถึงไงนั่นมาแล้วเนาะ
ถึงหมดแล้วเนาะ
ถึงหมุดแล้วเนาะ
แกเจียออกเหรอ
ดูอ่ะ ดูอ่ะ จนมันจน
อ๋อแกเจียได้ดิ
เกียร์ครับเกียร์แล้วก็นั่นครับ
บางคนเขาตอกดิ
ก็ตัด
ใช้ลิ่มตอก
นั่นแหละ
ตึกตึก
นั่นแหละ
แต่นี่เจียเอาใช่ไหม
เกียร์
อืม ซื้อมาแล้วเมื่อกี้ นี่
เดี๋ยวมันก็อยู่ข้างเดียวมันก็ดึง
ก็เบรกข้างเดียวก็พอแล้ว
หายไปมันเครื่องนี้
ถ่ายแล้วนี่ เมื่อกี้ นี่
อืม
ไม่รู้ว่าตรงกันหรือเปล่าจานชายเทียบดูสิ ตรงไหม เหมือนมันจะ ยังไง
ตรง
ตรงไหม
นั่นแหละ
แน่ใจ
ตรง
อืม
ทำไมไม่มัน เนี่ย
ตรงไหม
ตรง
เออ อู้หายากเหมือนกันดิกว่าจะหาได้ เนี่ย
ต้องตรงรุ่น
ไป บางร้านขาย ห้าร้อยนะ คู่เนี่ย
ครับ
สองอันเนี่ย
นั่นแหละ
แต่ร้านเมื่อกี้อ่ะ
อืม
สามร้อยกว่าบาทเอง <laughs> จริงๆนี่
มีของแท้ของเทียม มันมีของแท้ของเทียมนั่นแหละ
ใช่ไหม อู้แต่หายากมากไอ้รูตรงแบบเนี่ยต้องเอาไปเทียบเลยอ่ะ
นั่นแหละ ต้องเอาไปเทียบครับ
อืม
ต้องเอาตัวนี้ไปเทียบ
ไม่ใช่หาง่ายๆเลยว่ะโอ้
นี่
ถ้าไม่มีของไปเทียบนี่ซื้อมาผิด
ซื้อมาผิดไม่งาน
ใช่เนี่ยผมต้องเอาไปเทียบเนี่ย นี่น็อต น็อต
เพชรบีดิซื้อมาให้เขาอย่าง
ร้อยหนึ่ง
โอ้ซื้อแล้ว
นี่จาระบีนี่ เหลือ นี่ เปลี่ยนชุดใหญ่เลย ดันชายถามว่าคันนี้กี่ปีบ่
นั่นแหละ
น่าจะแปดปีมั้ง
แปด
อืม แปดปีแล้ว
แปดปีมันก็วิ่งงานค่อยได้หยุดเด้นะ
โอ้ ทำไมจะไม่ได้หยุด
วิ่งก็ค่อยได้ตังค์
นี่เอาไปวิ่งฟาร์มหมูสิบวันได้เงินมาหมื่นห้า
โอ้คืออยู่สิบวันหมื่นห้า
ก็
วันละพันเนาะ
พันห้าเลย
วันละพันห้าพอ
อืม
ทำไมจ้างอันนั้นเลย ปกติเขา เหมาเช่ารถเขาถ้าน้ำมันเขานะวันละสองพันทุกวันนี้นะ
เนี่ยเนี่ยก็สองพันอยู่เขาก็กินอีกห้าร้อยไง
โอ้คนขับห้าร้อย
ไม่รู้
ใครใครห้าร้อย
คนรับงานหรือมั้ง
โอ้จะเอาอะไรเยอะขนาดนี้
ก็สิบวันหมื่นห้า
โอ
ก็จ่ายค่าคนขับไปสี่พัน
้ เออ
ซื้อของมาซ่อมรถอีก
เราเหลือ
ห้าพัน
เออหมดพอดี
ไออีกห้าพันไม่ ไม่ไม่รู้ว่าเหลือไหม <laughs> หมดแล้ว
เหมือนกับผมแหละทนใช้เนาะ
อืม ทนใช่ปะ
นั่นแหละใช้ได้ใช้ไปก่อนเนาะ
อืม นี่จะไปวิ่งงานนางรองก็ไม่รู้ยังไงนี่ ไม่รู้จะเหลือหรือไม่เหลือหรอก
ไปเสียศูนย์แล้วปีนี้
หึ
ปีนี้ไปเสียศูนย์แล้ว
นี่ อืม
วิ่งรอบๆแถวคนชัย เสียศูนย์
เสียซุนนะ ปีนี้ใครขับ
ขับเอง
ขับเองเลย อืม รถจานชาย
ขับเอง
รถจานชายต้องทำหัวฉีดป่ะ
ขับหัวฉีดหัวฉีดก็ลองคิดดูว่าหัวละสามพันสี่พันเรามีตังค์ที่ไหน
อืม
วิ่งงานก็ ไม่ได้ตังค์เนาะ
บ่
นั่นแหละ
ได้ตังค์ได้อยู่แต่มันได้น้อย
ได้น้อยมันเหลือน้อย
อืมเหลือไม่พอซ่อม อืม
ต้องหัวฉีดห้าก็คูณดูแบบว่าสี่สี่อะไร ของ
อันนี้อันนี้กี่สูบนะ
ห้าห้าสิบ
ห้าสูบคูณสามพัน
เออสามสามห้าสิบห้า
หมื่นห้าก็ตีไปเลยสองหมื่นน่ะ
หมื่น สองหมื่นค่ารถค่าน้ำมันไปอีก
อืม ใช่ สองหมื่นหาเงินสองหมื่นเดือนหนึ่งนี่อู้ยากนะช่วงนี้นะ
ไม่ได้หรอกสองหมื่นอ่ะ
นี่ คิดดูนะ
ก็ทนใช้
คิดดีๆนะใครจะเล่นรถดำครับ คิดดีๆนะครับ
เห็นเห็นเขามีไม่ใช่ว่าสนุกเด้อรถดำน่ะ
อืม ใช่ ใครคิดจะเล่นรถดำคิดดีๆนะครับ
เอาเงิน
ไตร่ตรองดีๆครับ
เอาเงินเก็บไว้
มันไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนบูมอยู่
ใช่เมื่อก่อนบูมอยู่
อืม
เมื่อก่อนนี้
เมื่อก่อนบูม
อืม เดือนละสองหมื่นสามหมื่น
ไม่อยู่
นั่นแหละ
ตอนผมขับอ่ะ
อืม
มีแต่ห้าหกหมื่น ทำไมผมขับเองนะ
นั่นแหละ
อันนี้พูดตรงๆเลย
เอา
วันละสามสี่พันนั่น
วันละสามพันอ่ะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยโอ้โห
เติมไหมอีกอย่างน้ำมันมันถูกด้วย
เออตอนนั้นน้ำมันมันถูก
เออน้ำมันแค่เท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบเนาะ
เออ
ยี่สิบลิตรละยี่สิบบาท
ทุกวันนี้มันสามสิบกว่าเนาะ
สามสิบสามบาท
มันเลยไม่ค่อยเหลือ
มันไม่เหลือ
น้ำมันกินหมด
เติมน้ำมันพันหนึ่งวิ่งให้แต่ได้คืนเถอะห้าร้อยนะ
อืม
มันจะไม่ได้ห้าร้อยด้วยซ้ำ
นี่งานนางรองเนี่ยไปกลับตั้งสิบหกสิบเจ็ดโล
เออ
ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทไม่คือหรอกไม่เหลือหรอก
ผมจะไปไหมเนี่ย
ผมเฉลี่ยนะขนาด
ไม่ใช่มันช้ำรถไปเปล่าๆป่ะ
ขนาดขนาดวิ่งจากนี้ไป ไอ้ โคกยางเนาะ
อืม
โคกยางวิ่งจากสายสายสองไปโคกยางลองคิดดูที่กี่กิโล
ผมลองคำนวณดูแล้วมันก็เหลือแค่เจ็ดแปดร้อยเอง อืม
ไอ้ร้อยห้าสิบบาท วันหนึ่งวิ่งได้สิบสองเที่ยวน้ำมันพันหนึ่งเกลี้ยง
อืม อืม
แล้วเหลือเท่าไหร่ คนถ้าขับเองอ่ะมันก็เหลืออยู่
เออนั่นแหละ
ถ้าจ้างคนขับไม่เหลือหรอก
ใช่ใช่ อันนี้พูดถึงการ
นั่นแหละ
จ้างหรือการขับเองนะขับเองมันก็เหลืออยู่
ขับเองเหลือเหลือเหลือ
อืม แต่ไอ้ผมมันไม่ได้ขับเองผมจ้างครับมันต้องเข้าใจจุดนี้นะ
นั่นแหละ จ้างมันมันไม่ค่อยเหลือ
เออว่าเราบ่นนู่นนี่นั่น
ใช่อย่างอย่างสมมติว่าอู้ทำไมขับแรงแท้
อืม อืมก็ดูเวลาซ่อมว่ะ
หาว่าเราบ่น หาว่าเราบ่นแล้วใช่ไหม
อืม
หาว่าเราบ่น เออไม่ต้องไปทำมันแรงดอกรถนะค่อยๆไป
อืม
หาว่าเราบ่นทำใส่อีก
นี่ เอาใจยากเนาะคนขับหน่อย
นั่นแหละ เดี๋ยวช่างเก่งก็มาช่างเก่งเขาไปทำเอง
เดี๋ยวช่างเก่งทำไอ้แคมรี่ก่อนเดี๋ยวดู
โอ้คุณครูนี่ไม่ลงเลยคุณครูนี่
จานเหลาก่อน อันนี้ก็จะยกดำออกใช่ไหม ฮะยกกระบะออก
ก็เอาหัวมาใส่แล้วก็ยกกระบะออกครับ
ยกหัวใส่ก่อน
ก็หานั่นก่อนมั้งหา
อืม ไอ้นี่นะ
เครนก่อนมั้ง
เออเครนก็ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วสามไปปัด
อืม เอาอย่าลืมครับนุ่นกระบะขายนะครับ
ตัดยัง
ไม่ออกเลยพี่
ไม่ออก
ขายขาย
มันต้องเอาเหล็กแข็งๆตี
ด่วนใช้เงินนะ
มันไม่ออก
ใครหากระบะอยู่นะนี่
มันไม่ออก
ถ้าไม่ตัดอ่ะมันเคยตีได้หรอ ไหน เออเขาก็ใส่จระบีตีเลยเนาะทำงั้นมันเคยเข้า
เอาแล้ว น็อต
ครับผม
ใส่ได้ไหมวัดดูก่อน
เอา
ได้อยู่นะ
ได้
ตัวละยี่สิบบาทมั้ง
โอ้ ยาวเก
เกินเหรอ
ิ
สุดจัด
น
เกินไหม
อืมเกิน
เกินยังเยอะเลยเนี่ย
นู
มันต้องประมาณ
แล้วทำไงอ่ะ เปลี่ยนเหรอ
ไม่รู้เปลี่ยนไหม ถ้าไม่เปลี่ยนก็แหวนรอง
มัน
แหวนรองได้ไหมมันขันได้ไหม
ไม่โยกขยะเองตัวละมัน
เอาใช้แล้วก็เก็บด้วยนี่
ใช้แล้วต้องรู้จักเก็บ
เออ เอาไปล้างอะไรมาเนี่ย
ไอฉีดหม้อน้ำ
ฉีดหม้อน้ำ
ครับ
อืม
เครื่องมันร้อน
ยังไง
เครื่องมันร้อนมันตัน โอยตันไอ้ cooler เทอร์โบ
อ๋ออินเตอร์
อินเตอร์
ตันหม้อน้ำ
ใช่มัน
ถอดทิ้งเลยงั้น
นั่นแหละฮะ
ถอดทิ้ง
ทำไงจะวิ่งไหว
ไม่ เราก็ย้ายอินเตอร์ไปอยู่ข้างหลัง
มันก็ไอ้นี่มันก็ต้องไอ้นั่นเย็นเหมือนกันอินเตอร์น่ะ
ฮะ
อินเตอร์มันก็ต้องเย็นเหมือนกันดิ
เอา ก็เอาพัดลมเป่าข้างหลังยังไงเออ
ใช่ไหม ใส่ใส่พัดลมเป่าเลยเนาะ
ใช่
โอ้
ยากอะไร
ความคิดดีมาก
ทำได้หมดเลย เออ
<laughs> ท่อเดท่อเดจะเดินไปยังไงเลยทีนี้
ก็เดินอ้อมไปข้างหลังนั่นแหละ
โอ้
อืม <laughs> ทำได้หมดแหละ
โอ้
เออ ยากอะไร
ไอ้ ง่ายๆก็ทำให้แต่ยากเนาะ
อืม ถอดหม้อนงหม้อน้ำเนี่ยเอาไว้ข้างๆเอาพัดลมเป่าเหมือนรถเกี่ยวนั่น
เหมือนรถบัสใช่ไหม
รถเกี่ยว
รถเกี่ยวรถบัสก็พัดลม <laughs> รถบัสหม้อน้ำก็อยู่ข้างดิ
เออนั่นแหละ
<laughs> มันไม่ใช่อยู่ข้างหน้าดิเดี๋ยวล้างมือ
เออ ก็อย่าลืมนะครับนี่คาย ก็ พูดถึงเรื่องอินเตอร์นะครับ นี่ อินเตอร์มันจะอยู่ตรงข้างหน้าหม้อน้ำนะครับ เวลาวิ่งดิน คือมันอยู่ชิดเลยอะนะ เวลาวิ่งดินเนี่ยมันทำให้ ระบายไม่ดีนะครับ พวกรถอินเตอร์นี่มันต้องแบบรถล่อง ถ้ารถดินไม่ไม่ไม่สมควรนะ ให้เล่นเป็นพวกโบข้ามนะครับ ไม่เน้นอินเตอร์นะ
อันนี้นี่ถอดถอดหัวออกแบบนี้เนาะถ้าเอาเทอร์โบมาใส่เนาะง่ายเลยเนาะ
อืม
ง่ายเลยใส่เทอร์โบเดินท่ออินเตอร์อินเตอร์นี่ง่ายเลยแหละ
ง่ายเลย โบอินเตอร์เนาะ รอช่างเก่งก่อน ทำแคมรี่ยังไม่จบเลย
ยังไม่จบ
อืม
ได้ยินเสียง
จานชาย
ครับ
มีคนขับให้สักคนไหม
มีอยู่แต่ไม่รู้ว่ามันจะไปหรือเปล่า
หาให้หน่อย
แต่ถ้าวิ่งแถวบ้านมันก็วิ่งให้อยู่ ถ้าให้มันไปไกลกลัวแต่มันไม่ไป
นี่
ไม่แน่
โอ้เดี๋ยวเอาผ้าเดี๋ยวเอาผ้ามาเช็ดหน่อย เงาอยู่ อืมฉีกให้หน่อย
มัน ไปไกลอยู่
ผ้าเช็ดรถเช็ดให้ด้วย
เยอะ
ซื้อมา ยี่สิบบาทไม่รู้เช็ดดีไหม
เนี่ย ถ้ามาไงไม่ให้เปิดเลย
คือไหม พอได้อยู่
ได้
นี่
อืม อันนี้มันเป็นเสื้อเหล็กเกียร์มันคงไม่แตกอีกดอก ถ้าถ้าพวกนั้นน่ะมันเป็นไอ้นั่น มีเนียม
ไม่รู้จะถ่ายอะไรก็ถ่ายเช็ดรถให้ดู
อืม
นะครับนี่
อย่างอย่างเสียหนุ่มเขาเป็น เขาอยู่อย่างนั้นนะแล้วก็อยู่ต้องดูดู
ก็ ให้เสีย เสียเกมขับก็โอเคนะครับใช้ได้อยู่นะครับ ดูแลรักษารถโอเคอยู่นะครับ ลองดูใครอยากมีรถนะครับ ลองดูครับ ใครรักรถดำลองดูครับ ลองดูสักตั้งนะ นี่เห็นผมเช็ดก็เช็ดตามผมดูดิ
เย้ผมเช็ดข้างในดิผมไม่ได้เช็ดข้างนอกเลย
เออ อันนี้เป็นอย่างนี้ป่ะ
ไหน
นี่
ก็ตรงนี้มันไม่ได้ใส่เนอะ
อืม
แต่ปีมันจะเป็นแก้มเลส
โอ้
มันไม่ได้ใส่
อืม อันนี้รถคันนี้กี่ปี
นี่ ไหน
เนี่ย
รถคันนี้นะ
รถไอ้แต้มอ่ะเออ
อยู่อยู่กับยายเตือนน่ะ
อืม
สองปี
สองปี
อยู่กับยายเตือนสองปีใช้งานแค่ไม่กี่เดือน
อืม
ใช้งานแค่ไม่กี่เดือนเอง
เนี่ย
ใช่ แต่
เจ้าของรถ
เล่น เล่นจนเสียหมด
หายไปเลยเว้ย
เล่นจนเสียหมด
สับระเบิดวะ
นั่นแหละ ก็สับระเบิดจนต๊อกต๊อกอยู่ทุกวัน
อืม ใครสอนใครสั่งเนาะให้สับระเบิดนี่
เนอะ ผมก็เลยทนใช้
อ๋อปกติมันจะเป็นเลสอย่างนี้
ครับมันจะเป็นเลส
อืม สูสีกันเลยนะสองคันนี้ เนี่ย ประมาณนี้เดี๋ยวผมเช็ดรถก่อน นะครับ อู้ ต้องหาน้ำยา ขัดมา